สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับถ้าแฟนท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้าไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงกลุ่ม VIP ที่ผมจะมีตัวบินทีเด็ดนะครับวิเคราะห์เปิดไพ่เน้นๆ3ใบแจกในทุกๆวันด้วยก็เอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะฮะเราไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะฮะวันนี้มีลงสนามกันทั้งหมด 3 คู่เรากันไปที่คู่ดึกเลยนะคู่ตี 3:30จะเป็นการพบกันระหว่างเรอัล มาดริดนะครับเปิดรังซานติโกเบร์นาบิวรับการมาของกาดิชนั่นเองครับโดยเรทเกมนี้นะฮะโหเรอัล มาดริดต่อมากมายมหาศาลเลยนะถึงราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ก็ต้องยิง 3 ประตูนะฮะถึงจะกินนั่นเองครับสำหรับเรอัล มาดริดวันนี้ก็ถือว่าโจหนักเลยนะว่าผลงานล่าสุดนี้บุกไปแพ้ราโยมา3-2ครับทำให้ตอนนี้เนี่ยโดนบาร์เซโลนาทิ้งห่างไปแล้วนะวันนี้ต้องเร่งฟอร์มหน่อยเพื่อที่จะไล่บาร์เซโลนากลับมานั่นเองครับขณะที่ทางกาดิชเองฟอร์มช่วงหลังก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับไม่ดีแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะวันนี้ก็น่าจะบุกมาสู้เต็มที่เช่นกันครับอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตัดสินกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเริ่มจากทางราชันก่อนนะฮะวันนี้ได้มาเป็นไพ่ The Star เกมนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะนิ่งๆเรื่อยๆเอื่อยๆเล่นกันได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ยังประคองตัวได้ดีเชื่อว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับขณะที่ทางทีมเยือนเองนะครับได้มาเป็นไพ่นักรบไพ่ The Chariot ถือว่าวันนี้เนี่ยหูมาแบบไม่มีเกรงเจ้าถิ่นเลยนะสู้เต็มที่วิ่งถวายหัวหูวิ่งสู้ฟัด กัดไม่ปล่อยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับวันนี้เชื่อว่ามาสร้างปัญหาให้แน่นอนครับและบวกกับทางไพ่ของทางเจ้าถิ่นแล้วเนี่ยผมมองว่าแม้เจ้าถิ่นเรอัล มาดริดเนี่ยจะเหนือกว่าก็จริงแต่ดูแล้วจากไพ่และก็ฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยวันนี้ยังไงก็เหนื่อยนะฮะแล้วด้วยเรทที่เปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะวันนี้นะฮะเลยขอวัดใจอยู่รองที่กาดิชนะครับเชื่อว่าแพ้แหละแต่อาจจะแพ้ไม่ขาดนะฮะวันนี้จัดไปวัดใจที่กาดิชครับ